ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกรอีสานบ้านเฮานะครับวันนี้นะครับทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับมีโอกาสได้มาส่งปุ๋ยขี้ไก่แกลบให้พี่ให้น้องทางพี่น้องทางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง เพิ่นสั่งหนึ่งรถหกล้อใส่สวนมันนะ พบกันอีกแล้วครับไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับบ่าวยานาสีนวลนะครับบ่าวยานาสีนวลลงอีกแล้วครับผมฝากติดตามผลงานนะครับผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ่ซื้อบ่ว่านะครับว่าเขามาชมให้กำลังจิตกำลังใจกันนะครับ เอามาเบิ่งนะครับสวน สวนมันนะครับของ ทางคุณพ่อ เพิ่นนะครับเพิ่นได้เตรียมดินไว้แล้วว่าซั่น เตรียมดินไว้แล้วก็ เอาสิมาลงขี้ไก่ให้เพิ่นนะครับ นะครับ เตรียมดินได้ สวยงามนะครับโอ้เพิ่นขาดไปพร้อม ไถ ไว้เรียบร้อย ผานเจ็ดเรียบร้อยเตรียมดิน นะครับคาดดินไว้พร้อมปั้นดินไว้พร้อมโอ้สวยงามครับเตรียมดินนี่ครับคือการเตรียมดินที่ดี นะครับของอีพ่อเพิ่นนะครับทั้งบ้านไผ่ นะครับเขตรอยต่อทั้งหนองสองห้องนี่นะครับ ก็ล่มลงกับบ่าวยาคนเดิมครับ อ่าบ่าวยา นาสีนวลครับคือเก่าครับ ส่งให้พี่ให้น้องฮอดไร่ฮอดสวนเก็บเงินปลายทางไปละพี่น้อง ไปบ่ถืกมาบ่ถืกอยากซื้ออยากใช้อยากได้โทรมานะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับติดต่อกันเข้ามานะครับพูดคุยกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามาครับอยากได้หน่อยอยากได้หลายอ่าขี้ไก่แกบ ของเฮามีจัดส่ง ทั้งราคาส่งราคาปลีก นะครับบ่ว่าสิเป็น ละฟังทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งขอนแก่น ร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์อุดรธานีนะครับอ่าพุ่นละขึ้นไปทั้งบึงกาฬหนองคายสกลนครมุกดาหารยโสธรก็อ่าพูดคุยกันเข้ามาครับสอบถามกันเข้ามาครับเฮามีสาขาเฮามีอ่าร้านโกดังไว้ บริการพี่บริการน้องนะครับ ครับช่วงนี้นะครับนาแล้ง นะครับช่วงกุมภาพันธ์มีนาเมษานี่ช่วง ของพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับเตรียมเพาะปลูกมันสำปะหลัง อ้อยแหน่นะครับ เป็น สิ่งที่เกษตรกร ชาวไร่มันสำปะหลังที่ลดต้นทุนนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบของเฮา ตรงนี้ช่วยได้ครับช่วยได้หลายลด การใส่ใจเคมี นะครับอัตราต่อไร่ลดค่าใช้จ่ายได้ครับปลูก อ่าช่วยได้หลายครับดินเฮาก็ดี นะครับ จากที่ใส่เคมีมาเสื่อมคุณภาพแล้ว มาใส่ขี้ไก่แกลบปรับปรุงดินปรับพื้น รองพื้นนะครับ อ่าบ่ต้องใส่เคมีเลยใส่ขี้ไก่นะครับ อัตราส่วนการใส่นะครับอ่าทางทางผมทางร้านแนะนำนะครับควรจะเป็นอยู่ที่ อ่าสี่สิบถึงห้าสิบกระสอบต่อไร่นะครับสำหรับผู้มีทุนนะครับอ่าปลูกมันสำปะหลังนี่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ สามสิบกระสอบต่อไร่ นะครับ ครับคุณพ่อเพิ่นมานะครับ โอ้ไม่หยังล่ะพ่อได้หยังมาพ่อ โอ้หมักม่วงขอบคุณหลายๆครับพ่อโอ้นี่ล่ะเดี๋ยวมาส่งให้พี่ให้น้องให้อีพ่อเพิ่นเพิ่นมีสวนหมักม่วงหลายเพิ่นเอาหมักม่วงมาฝากเฮาพร้อมโอ้ยหมักม่วงหยังพ่อ
ม่วง แก้วก็บกม่วงเขียวสามสี่หน่วย
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับนี่แหละครับบริการพี่น้องหมักม่วงเพิ่น
แก้วก็บก
อืมคุณพ่อทั้งคุณพ่อหยังเนาะครับนี่
ต้องมัว
คุณพ่อท้องม่วนเนาะอยู่ทาง บ้านไผ่บ้านปอแดงแม่นของพ่อเบิดบ่ครับนี่สวนนี่
คนละสวนครับ
คนละสวน โอ้ นี่เด้อครับผู้ใดสนใจอยากได้หมักม่วง มาติดต่อทางบ้านป้อแดงนะครับ คุณพ่อท้องม่วน
บ้านป้าปอ
บ้านป้าปัวเออบ้านป้าปัว เออ พูดนะหมักม่วงเพิ่นมีต้นไม้ใหญ่ๆงามๆ พูดนะ น้ำดอกไม้อันนี้ สองสองร้อยเนาะพ่อเนาะลงหมองนี่เนาะ อันสองร้อยเด้อครับบ่าวญา เออ บ่าวญานาสีนวลอันไอ้หนุ่ม รูปหล่อโอ้นี่ล่ะ เลี้ยวก็ย้อนเพิ่นนี่แหละครับส่งขี้ไก่แกลบ อืมอันผู้ไทยนี่ก็มีแต่ไทยอย่างเดียวบ่ได้ส่งซอยเพิ่นดอกเป็นแต่กำลังใจให้เพิ่น <laughs> อืม ครับนี่ล่ะบ่าวญาฮักแพงเพิ่นก็สนับสนุนเพิ่นเด้อครับบ่าวญาเอ่อสร้างรายได้ให้เพิ่นนี่ครับ อ่าบ่ ได้มีเงินหน่อยนะครับงานหนักก็สู้งานเบาก็เอานะครับ นะครับ ฝากไว้นะครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะปุ๋ยขี้ไก่แกลบภาคอีสานนะครับ อยากซื้ออยากได้โทรมานะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ